สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมกับช่วงกินอย่างไรให้สุขภาพดี แคลอรี่ต่ำแถมไม่อ้วน จะอ้วนหรือจะผอมนะคะ เรามาดูกันนะคะในวันที่ สามสิบ ของการรับประทานอาหารแบบว่าลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม แล้วก็จำกัดปริมาณของแคลอรี่ให้น้อยกว่าที่ร่างกายของเราต้องการในแต่ละวัน แล้วเราก็จะมาดูผลกันนะคะว่าอ้วนหรือผอมนะคะในวันที่ สามสิบ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่แล้วต้องมีการออกกำลังกายด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ดื่มน้ำให้เหมาะสมนะคะ อันนี้ป้าก็พยายามทำอยู่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเมนูของอาหารเช้ากันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
มื้อเช้าของป้าวันนี้นะคะ ก็จะมีโบโลน่าสามชิ้นค่ะ แล้วก็อะโวคาโดเศษหนึ่งส่วนสี่ลูก อะโวคาโดเนี่ยค่ะ เขาจะมีไขมันดีนะคะ มีประโยชน์กับร่างกายมากมายจริงๆนะคะ แต่ว่าเขาก็มีพลังงานที่สูงเช่นกัน เพราะฉะนั้น หนึ่ง ลูกนะคะ ป้าก็จะแบ่งเป็น สี่ ส่วนค่ะ ก็ทานแค่ส่วนเดียวนะคะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือขนมปัง โฮลวีตสองแผ่นนะคะ ป้าจะทำเป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชหมูหยองค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันค่ะ ป้าใช้น้ำสลัดนะคะ ไขมันต่ำค่ะ นี่ค่ะ ซื้อจากเซเว่นเลยล่ะค่ะ ทาลงไป ใช้ประมาณเนี้ยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ไปหมดเลย น้ำสลัดซองนี้เขามีแค่ สามสิบเจ็ด แคลเท่านั้นเองนะคะ ตามด้วยหมูหยองนิดหน่อยค่ะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะพอค่ะ แล้วก็นำมาประกบกันนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าจะไม่เอาเข้าอบนะคะ ก็จะทานแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เรียบร้อย นี่ค่ะ แล้วก็เป็น อ่า กาแฟดำอีกหนึ่งแก้วค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ แก้วใหญ่ๆอีกหนึ่งแก้วเลย ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ สำหรับมื้อเช้าของป้านะคะ พลังงานก็อยู่ที่ไม่เกิน สี่ร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในมื้อกลางวันค่ะ ระหว่างมื้อนะคะ ก็ทานอะไรก็ได้นะคะ ที่ลดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็จำกัดแคลอรี่ซะหน่อยนะคะ สำหรับท่านที่ลดน้ำหนัก สำหรับท่านที่ไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักก็ทานได้เลยนะคะ ในปริมาณที่พออิ่มค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ สำหรับมื้อกลางวันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นส้มตำปลาร้านะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะปลาหมึกทอดนะคะ แต่วันนี้ป้าจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดปลาหมึกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ป้านำไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปทอดค่ะ ค่ะ ช่วงที่รอนะคะ เราก็มาขูด จะสับก็ได้นะคะ <laughs> ป้าชอบขูดค่ะ นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ หรือว่าหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ค่ะ เราก็ป้าใส่พริก พริกแห้ง แล้วก็พริกสดไปด้วยนะคะ กระเทียมค่ะ ถั่วฝักยาว วันนี้ไม่มีมะกอกนะคะ มะเขือเหลือง มะเขือเขาเรียกอะไร มะเขือขื่น <laughs> มะเขือเหลือง มะเขือขื่นเนาะ ก็ใส่ไป แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลย ป้าใส่สักห้าลูก เห็นชัดไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเขาจะมีความเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าจะใช้แค่อาหารหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ก็หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งเหมือนกันค่ะ เจือจางความเค็มของเขานะคะ ตามด้วยมะนาวหนึ่งลูกนะคะ ป้าจะเฉือนหัวท้ายออกนะคะ แล้วก็ใส่ไปเป็นชิ้นเลยค่ะ สามชิ้นนะคะ เอาเม็ดออกค่ะ บีบลงไปนิดเดียวชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่าจะไม่ต้องการเปรี้ยวมาก ความหวานนะคะ ใช้น้ำตาลหญ้าหวานผสมค่ะนิดเดียวค่ะ ตามด้วยมะละกอค่ะ ก็พร้อมทานค่ะสำหรับมื้อกลางวันของป้านะคะ ก็มีข้าวเหนียวดำหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ปลาหมึกสี่ตัวนะคะ ก็ประมาณอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบหก กรัมนะคะ แล้วก็มีส้มตำหนึ่งจานนี่แหละค่ะ เป็นตำปลาร้านะคะ เค็มน้อยค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วก็จะมีผักค่ะ แล้วเราพบกันในมื้อถัดไปนะคะ
มื้อเย็นของป้าวันนี้นะคะ เป็นสลัดผักน้ำสลัดโยเกิร์ตอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเมื่อกลางวันวันนี้จะอิ่มมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมื้อเย็นป้าก็จะเบาๆนะคะ มีสลัดนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็มีลูกตาล นี่ ลูกตาลลอยแก้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ปอกไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ปอกเปลือกไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำลูกตาลลอยแก้วกันค่ะ เริ่มจากทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ ป้าใช้น้ำตาลไม่ขัดสีนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ จะผสมน้ำตาลหญ้าหวานลงไปนะคะ ที่เป็นหญ้าหวานผสมนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ให้มีความหอม ค่ะ ทีนี้เราก็ตามด้วยลูกตาลที่เราหั่นไว้นะคะ ก็ให้เดือดสักครู่ค่ะ ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เวลาทานก็ใส่น้ำแข็งใสค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็จะเสิร์ฟลูกตาลด้วยกัน อันนี้เป็นน้ำแข็งใสนะคะ ป้าก็จะใช้เฉพาะเนื้อของลูกตาลนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะใส่เป็นน้ำเขียวน้ำแดงแทนค่ะ เพราะว่าลูกป้าเขาชอบในน้ำเชื่อมนะคะ ส่วนป้าเนี่ยชอบในน้ำ อ่า น้ำเขียวน้ำแดงค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ใส่สักหนึ่งช้อนทานเย็นๆรสหวานนะคะ อืม เสร็จเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับมื้อเย็นวันนี้ของป้านะคะ อากาศร้อนๆชื่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ผ่านไปนะคะ เพิ่งทานมื้อเย็นเสร็จค่ะ ก็จะเป็นสลัดผักนะคะ ก็ทานเรียบร้อยแล้ว ตบท้ายด้วยนี่เลยค่ะ ลูกตาลลอยแก้วนะคะ ฉ่ำๆเย็นๆชื่นใจจริงๆค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าก็จะกำหนด พลังงานไว้ที่ส่วนผสมนะคะท้ายคลิปนะคะ ก็ลองดูกันนะคะ ซึ่งรวมแล้วทั้ง สาม มื้อวันนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ บวกลบไม่เกิน ห้าสิบ ค่ะ แล้วเราพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไร แล้วก็วันที่ สามสิบ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าการที่เรากินอย่างไรให้สุขภาพดี โดยการที่เราลดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็จำกัดปริมาณแคลอรี่ จะมีส่วนทำให้ป้าเนี่ยน้ำหนักลงไปประมาณสักกี่กิโลกรัมนะคะ ภายใน สามสิบ วันนี้ค่ะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ